เนื่องในดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2569 อาตมาภาพพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ที่คนรู้จักกันก็คือพระครูไทย วัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชจังหวัดพะเยา ขออำนวยอวยพรให้คณะญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว มีความสุขกาย มีความสุขใจ มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม และขอให้ทุกคนจงครองสติในการใช้ชีวิต และก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบความสำเร็จในชีวิต คิดสิ่งใด ทำสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนทุกท่าน อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน ให้มั่ง ให้มี ให้ร่ำ ให้รวย มีเงิน มีทอง เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ